คุณที่แวะมาทักทายขอบคุณที่เป็น สวัสดีจ้า สวัสดีน้องน้ำตา สองตาก็เอาอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆอืมอวบๆด้วย โอ้โหได้เมนูแล้วค่ะ พอดีเลยเมื่อวานจำได้ ปกติจะได้ไปหาทุกวัน ให้ได้สี่สิบห้านาทีนะ วันนี้เพื่อนๆก็อาจจะติดภารกิจกัน ปีใหม่สงกรานต์จ้า สวัสดีจ้า วันอาทิตย์ที่สิบสี่เมษายนนะคะเพื่อนๆ บ้างนะ บางบ้านเขาก็ขึ้นเช้าเหมือนกันนะคะ ขอบคุณนะคะวันนี้วันหยุดใช่ไหมคะ ออกลูก ทุกวันนะพอถึงฤดูกาลออกฝักเขาก็จะออกฝักทุกวัน ปักหมุดหน่อยนึง ได้เจอกันนะคะ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณแรงใจจากเพื่อนๆนะคะ อยู่ที่อะไรนะใต้คลิป เราอาจ ไปเล่นน้ำไหนหนอเมื่อวาน ยิ่ง เก็บนาทีก็ยากยากนะ แล้วมาเจอเว็บ เปิดไลฟ์สดสามสิบห้านาทีค่ะ รอกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะจริงๆอยากจะอยู่ครบชั่วโมงนะคะแต่เหมือนจะเงียบเหงาเหลือเกินนะ พอเราจะจะลบแท็กหรือว่า กระเจี๊ยบเขียวก็จะช่วยเรื่อง กระเพาะได้นะคะ ใครเป็นโรคกระเพาะกินกระเจี๊ยบเขียวเลยค่ะ กลับบ้านวันไหน เดินทางก็ให้ ฝักแล้วค่ะเก็บกินได้แล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณนกนะคะวันนี้เงียบเหลือเกินนะคะไม่รู้ว่ามีใครบ้างนะ ทำไมไม่เห็นโปรไฟล์ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆการทักทายและการรับชม ทั้งตอนสดและตอนหลังนะคะ สวัสดี สู้ไปด้วยกันค่ะทุกๆคนเป็นธรรมดาเลยค่ะบางวันก็มีเพื่อนมา ล้นหลามนะคะบางวันก็เพื่อนๆก็ติดภารกิจ ก็มาสร้างปัญหาในช่องเราอีก ดอกไม้ริมทางค่ะเพื่อนๆ อยู่ดีๆเมื่อคืนเข้าไปดู ในแท็กเจอเว็บพนันอยู่ ไม่รู้ ก็มาสร้างปัญหาในช่องเราอีก หาคู่เขา ขอบคุณนะคะที่แวะแวะมา แต่ถ้าเราแกงทั้งฝักน้ำแกงเขาก็ไม่ยืดยืดนะคะไม่เมือกนะ ช่วยเรื่องกระเพาะได้ดี ทำภารกิจไปเลยพี่ น้ำใช้ก็จะเป็นประปาคลองของหมู่บ้าน สวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณที่แวะมาทักทายขอบคุณที่เป็น บ้างนะ บางบ้านเขาก็ขึ้นเช้าเหมือนกันนะคะ ขอบคุณนะคะวันนี้วันหยุดใช่ไหมคะ ไปลุ้นๆ สวัสดีจ้า สวัสดีน้องน้ำตา มื้อเที่ยงค่ะมื้อเที่ยงนะล้อมวงกินกันสักสามสี่คนนะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ทำคลิปดีกว่านะคะ เจอเว็บพนันเข้ามาแปะนาทีหายไปเกือบหกพัน สวัสดีค่ะ สวัสดี มากเลย ขอบคุณเพื่อนนะคะเดี๋ยวจะต้องรีบตอบนะไม่งั้นลืม งั้นลืม เดี๋ยว เพื่อนดู นี่จ้า วันนี้ทั้งดอก ส่งแรงใจส่งกำลังใจยามเช้านะคะ บางทีเขาไม่ได้เป็นเพื่อนเราหรอก เขาก็มาห้อยโฆษณา เดี๋ยวก็ลดลงลดลง มันเป็นความผิดไงเพราะว่ามันเป็นเว็บพนัน จ้าน้องสาว สวัสดีค่ะขอบคุณที่ ได้เจอกันนะคะ ลบแบบไม่เคลียร์เพราะว่าไม่ได้เห็นว่าเจ้าไหน ถ้ามาสวยๆเซ็กซี่เซ็กซี่อ่ะเว็บพนันทั้งนั้นแหละ ค่ะเพื่อนๆสวัสดี เอ ไอ สวัสดีระบบและสวัสดีเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กเรียวทุกคนนะคะ ทักทายยามเช้าเหมือนเดิมค่ะ พาเด็กๆไปเที่ยวไหนเนาะ ไปลุ้นๆ พี่ก็เข้าไปลบ ลบแท็กลบ ลืมเข้าไปไอ้นั่น กระเจี๊ยบเขียวก็จะช่วยเรื่อง กระเพาะได้นะคะ ใครเป็นโรคกระเพาะกินกระเจี๊ยบเขียวเลยค่ะ เก็บคอมเมนต์ไม่หมดด้วยคอมเมนต์เยอะ พอเราจะลดละคลิป ลืมดูช่องแท็ก ภาพก็มีปัญหาอีก ว่าจะเอาสักทางมันเอาไม่เอาสักทางไม่ได้หรอก เวลาก็เหมือนเดินช้าเนาะพอ <laughs> มีเมนูรออยู่ มีเมนูรออยู่ ค่ะเพื่อนๆสวัสดี เอ ไอ สวัสดีระบบและสวัสดีเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กเรียวทุกคนนะคะ ทักทายยามเช้าเหมือนเดิมค่ะ ก็แกงทั้งฝักค่ะปาดปาดที่ปาด